ยี่สิบเอ็ดกระพริบแล้วอ่ะ
โอ้ขนาดไหลเป็นนี่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
โอ้โห กระพริบเลยอ่ะ
ไม่ได้แล้ววาล์วพังหมดเลยเนี่ย
เยอะมากเลย วาล์วพังหมดอ่ะ ยี่สิบสองยี่สิบสิบแปดกระพริบนะครับความชื้นความชื้นกระพริบเลยน้ำมันแย่แล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ความชื้นในระบบ ยี่สิบสองกระพริบนะครับแบบ real time นะจะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ
ไม่ค่อยเห็น นี่นี่นี่น้ำมันสีน้ำมัน
มันแย่แล้วนะระบบมัน อันนี้ก็มาแก้ไขให้ใช้งานในชั่วคราว
ดอกจันขึ้นมาแล้ว ดูเศษออกมาตามนี้เลยดูดิ
โอ้
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดติดอยู่ปากเนี่ย
เนี่ย ไอ้หมวดหมวดหมวดกล้องนี่มันถ่ายรูปไม่ได้
เศษอะไรเนี่ย สายสายมาเลยใช่ไหม ใช่เนี่ยมันไหลตามน้ำมันมาเลยเนี่ย
แย่เนี่ย
เนี่ย
ครับถ้าไม่
ถ้ามีถาดขาวๆสะอาดๆแล้วมาลองน้ำมันอ่ะเห็นชัดเลยเนี่ย
ถ้าไม่ทำก็ เตรียม <laughs> เสียเงิน หลายแสน
ลวก
เขาบอกก็ไม่ค่อยเชื่อไง ยี่สิบสองก็พริบเลยเอาโอเคพี่พอ เดี๋ยวได้
ดับใช่ไหม
จะได้เสนอเข้าไป
ดับใช่ไหม
ดับเลยเดี๋ยวเก็บเครื่อง
ดับเลยครับ เนี่ย